Thing. Mister Dan Hollander, what do you have in store for us today? What we have in store today, uh, I think quite an interesting one.
ยังไม่ง่วงเห รอคะดึกแล้วนะ
I think a lot of
<laughs> ค่ะว่าจะโหลดคลิปอยู่นะคะแต่
uh, especially
โทรศัพท์ไม่รู้เป็นไรมันไม่ไปเลย วันนี้ดูใกล้ไม่แจ่มใสเลยมีอะไรในใจหรือเปล่ามาเล่าสู่กันฟังสิ <laughs> โอ้ยไม่แจ่มใสบ่ค่ะเนาะแจ่มใสขนาดนี้แล้วนะคะคุณขวัญคุณดวงขวัญนะคะ แม่กลับมาแล้วมาแล้วค่ะกลับมาแล้วนะคะพ่อเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะหมอนัดไปอีกก็ประมาณเดือนเมษายนวันที่สิบเมษายนนั่นแล้วเนาะ
ลำรอบค่ำ
<laughs> ขอบคุณนะคะคุณวิลาวันขอบคุณค่ะวันนี้ไม่มีไม่มีใครมาเข้าเวรด้วยเนาะเพราะว่าป้าไทยบ้านก็
นอนหลับ ยกที
<laughs> ป้าท้ายบ้านก็ไม่ขึ้นไลฟ์นะคะลงหมดแล้วเดี๋ยวแม่เจ้ยก็จะลงเหมือนกันแล้วเพราะว่าเนาะใกล้จะหนึ่งชั่วโมงแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณวิลาวัน
ลำรอบค่ำ
ไม่ได้แล้วกลับมาแล้วหรือแม่ถินขอมีให้มีความสุขค่ะขอบคุณค่ะคุณสุรินทร์นะคะกลับมาแล้วนะคะเพราะว่าพาป้าชีไปหาหมอแล้วแต่คุณคุณหมอบอกว่าเลื่อนไปอีกนะคะเป็นวันที่สิบเมษาโอ้มันเยอะอีกตั้งไกลก็เลยมาก่อนนะคะ
ค่ำ ทุกคน
เอฟ ซี
เห็นที่จะอยู่แต่สามีก็สองสามวัน
ก็เขาย่าหนิงเขาจะมาเราก็กลัวไม่มีรถมาเขามาแล้วมันสบายก็เลยมาพร้อมขอบคุณนะคะคุณดวงขวัญแม่จีนพักที่ห้องครัวค่ะพักที่ห้องครัวเหมือนเดิมสู้ๆนะแม่ถินพรุ่งนี้ให้ถูกหวยนะโอ้อยากถูกแล้วแล้วเนาะไม่รู้ว่า <laughs> ของป้าแตนหรือว่าของใครเนาะ
มาแล้วมาแล้วใช่หรือเปล่า
จะมีโชคกัน
โอ้ว่ากินข้าวนอนพอดี
อะไรอย่างนะ
ว่าจะเข้านอนพอดี
ทำไม
ก็จะเข้านอน
เป็นกำลังใจให้นะค
เหรอ
นั่นแหละจริงด้วยอ้าซื้อหวยแต่มันไม่ถูกเย้
ะ
อะไรอะ
เย้ชิดเนี่ยยืนอยู่เนี่ย
กดให้แล้วจ้าขอบคุณค่ะคุณสุภาพ
มาแล้วเหรอ
นั่นน่ะ
นะคะ
พี่มากินข้าวเหรอเอ้ยว่าแล้วแล้วนี่รถใคร
นั่งอยู่ด้วยกันจะรู้ไหมเนี่ย
ขอบคุณนะคะคุณชำนี้คุณเกษมนะคะไปนอนก่อนเด้อฝันดีนะจ้าขอบคุณนะคะ
ใครเอ่ยแม่เหรอ
นี่ก็ว่าจะไปนอนเหมือนกันนั่นแหละ
เอาอะไรคะแม่
เอาผักที่ตูไป
เอาอะไรกิน
ทำยอดคอนแค
ว่าแล้วคิดมา <laughs> หัวข้าวรอที่ เดี๋ยวเดี๋ยวคนนั้นก็จะว่า
ขอบคุณนะคะ คุณเกษมขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ฝันดีขอให้องค์ปู่นอน
ถ่ายคลิปคิดดีกว่าเมื่อคืนถ่ายได้ตั้งหลายวัน
<chuckles> คืนนี้ขอองค์ปู่นอนหลับฝันดีนะ
สองนาทีก็ยังดี
จ้า ไป มันไม่ได้แล้ว เพราะว่าโทรศัพท์ไม่รู้เป็นอะไร
ถ่ายไว้ก่อนโหลดทีหลัง
มันจะโหลดได้บ่
เออถ่ายไปเถอะมันก็ต้องมีวันดี จะมีวันเจ๊ง
โทรศัพท์จะเป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ
มันจะได้ซื้อใหม่
โอ้ มันถ่ายไม่เป็นแล้ว อืม อืม
ที่บอกว่าแอบมาเคยป้อมด้วย
มาแล้วแม่บอกบอกที่ไปแอบมา
แต่ลงไหลรอบไหลรอบนึงแล้วลงไหลคนกีนะ
เออนะว่าแล้วแล้วเอฟ
มันเป็นตากินวะ
ซี บอกว่าชิดบอกห้องน้ำขนาดชิดบอกเข้าห้องน้ำก็
เอ้า
ขอถ่ายหน่อยนะ
ยังว่า
เบอร์ไทยครับผม
มันเป็นตากินอยู่บ่
ถ่ายทุนถ่ายถ่ายไปแล้ว
แม่ฮันนี่เอาหวานใส่ไข่มันสิเป็นตากินอยู่บ่
โอ้แซ่บอยู่เด้อ
อร่อย แบบ
โอ้ย แกงผักหวานไปใส่ไข่ อ้าว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ชิดมากินแล้วเด้อ เอฟ ซี
แอบชิด แอบมาตอนไหนก็ไม่พ้นกล้องนะคะ